ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค เป็นลูกหลานพญานาคกลับชาติมาเกิด สนใจในเรื่องของพญานาค และมักฝันเห็นพญานาคบ่อยๆ เรามาดู 10 ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค ว่าจะมีลักษณะนิสัยตรงกับคุณหรือไม่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ลักษณะของคนที่เคยเกิดเป็นพญานาค หรือลูกหลานพญานาคมาก่อน ข้อที่ 1 ส่วนใหญ่คนนั้นเกิดในดินแดนแถบภาคอีสานและภาคเหนือของเมืองไทยทั้งหมด อาจจะมีมาเกิดภาคอื่นก็ได้ แต่หลักๆคือภาคอีสาน เพราะภาคอีสานและภาคเหนือของไทย เป็นดินแดนที่พญานาคอาศัยอยู่ แถบแม่น้ำโขงมาตั้งแต่บรรพกาลแล้ว อายุของพญานาคยาวนานกว่าการก่อกำเนิดของสยามประเทศเสียอีก ข้อที่ 2 จะมีเสน่ห์ที่ดวงตา ผู้มีสายยานพญานาคจะมีดวงตาสดใส ดวงตากลม ตาใหญ่ และเป็นประกาย จะไม่ตาเล็กตาตี และหากมองไปยังดวงตาของคนที่มีสายยานพญานาค ก็จะเกิดความหวั่นไหวในใจ อย่างบอกไม่ถูก เป็นเพราะว่าพญานาคจะมีพลังอำนาจที่ดวงตาอย่างมาก สามารถสะกดคนให้หลงไหลได้ด้วยการเพ่งมอง หรือจ้องมองคนด้วยความโกรธ ทำให้คนนั้นกลัวอย่างมาก ที่เรียกเหมือนต้องมนต์พญานาค คนมีสายยานพญานาคจะสื่อความรู้สึกออกมาจากดวงตาได้ชัดเจนมาก เช่น ถ้าโกรธจะมีดวงตาเข้มขลัง ดูน่ากลัว แต่ถ้ายามใดอารมณ์เบิกบาน ดวงตาก็จะเป็นประกาย จะมีพลังดึงดูดทางเพศสูงมาก เป็นจุดเด่นที่สุดที่คนมีสายยานพญานาคจะมีพลังทางเพศสูง เพราะการเกิดเป็นพญานาคด้วยเหตุแห่งการบำเพ็ญบุญมาอย่างมาก แต่ก็ติดตรงที่กามราคะอันหนักหน่วงที่ไม่อาจจะตัดได้ ประกอบกันจึงได้มาเกิดเป็นพญานาค ดังนั้นคนสายยานพญานาคจึงหลงกับเรื่องกามราคะได้ง่าย และยังมีเสน่ห์เย้ายวนเพศตรงข้ามอย่างมาก ซึ่งใครก็ตามที่ได้มาอยู่ใกล้จะเกิดความเคลิบเคลิ้มหลงไหลได้ง่ายมาก ข้อที่ 3 รูปร่างผอมบางเพรียว คนมีสายยานพญานาคจะมีรูปร่างผอมหรือเพรียวบางทุกคน โดยเฉพาะสุภาพสตรีจะมีลักษณะของนางนาคี เพราะพญานาคมีลำตัวเป็นงูที่ยาวเรียว เมื่อเกิดมาเป็นคนจะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกัน คือผอมบาง เพรียว เป็นสรีระที่งดงาม สะโอดสะอง แม้ว่าตัวเองจะกินอาหารมากเท่าไหร่ ก็จะไม่อ้วน ไม่เจ้าเนื้อ ยกเว้นนาคในตระกูลสูง จะมีรูปร่างใหญ่โต พอมาเกิดเป็นคนก็จะอ้วนตามวรรณะ ข้อที่ 4 มีความศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาอย่างมาก เพราะพญานาคมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา เมื่อมาเกิดเป็นคนจะชอบทำบุญทำทานเป็นนิสัย และมีจิตใจดีงามด้วย เห็นอกเห็นใจคนอื่น ซึ่งสามารถสัมผัสถึงความดีงามที่ส่งออกมาจากรอยยิ้ม ดวงตา ซึ่งสัมผัสได้อย่างชัดเจน ข้อที่ 5 เป็นคนสนใจเรื่องพญานาคอย่างมาก พญานาคมักสร้างบุญเพื่อปรารถนาจะมาเกิดเป็นคน เพราะได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาได้มากกว่า ได้บวชเรียน ศึกษาธรรมะได้ พอเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ยังติดสัญญาความจำเดิม ด้วยจิตเดิมเป็นพญานาค เมื่อเห็นอะไรที่เกี่ยวกับพญานาค จะสนใจอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ เช่น แก้วพญานาค เรื่องวังบาดาล ข้อที่ 6 มีรสนิยมสูง ชอบแต่งตัวและชอบสิ่งสวยงาม พญานาคจะหลงไหลในสิ่งสวยๆงามๆอย่างมาก จะเห็นว่าวังบาดาลจะประดับประดาไปด้วยเพชรนิลจินดา แม้แต่เครื่องแต่งกายของนาคานาคี ก็ประดับด้วยเครื่องทรง แก้วแหวน กำไลต่างหู อยู่ทั่วตัว แม้มาเกิดเป็นคน จริตเดิมของตนก็ยังมีอยู่ จึงชอบประดับประดาด้วยสิ่งสวยงาม สนใจวัตถุที่มีหลากสี โดยเฉพาะแก้วเพชรพญานาคจะหลงไหลอย่างมาก ข้อที่ 7 ชอบเดินทางท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ เพราะตอนเป็นพญานาคตนเองจะอยู่แต่ในน้ำและวังบาดาลไม่ได้ออกไปยังสถานที่ต่างๆมากนัก เพราะพญานาคไม่เหมือนเทวดาอื่นที่สามารถเหาะเหินไปตามที่ต่างๆได้ ได้เห็นโลกกว้าง พอมาเกิดเป็นคนจึงอยากรู้อยากเห็นสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะชอบไปทำบุญด้วย เที่ยวไปด้วย จะชอบมากเป็นพิเศษ ข้อที่ 8 ชอบความมีระเบียบวินัย พญานาคต้องบำเพ็ญบารมี เพราะได้ปรารถนาตนเอง รับใช้พระพุทธศาสนา และอยู่ในกฎระเบียบที่เข้มงวด โดยเฉพาะวังบาดาลก็เหมือนพระราชวัง แบบหนังจากวงในทีวี ไม่มีผิดเลย มีประเพณีที่เข้มงวดมาก พอตนเองมาเกิดเป็นคน จะรักษากฎระเบียบเข้มงวด จะรู้สึกหงุดหงิด ถ้าเจอใครทำอะไรไม่เป็นระเบียบ ข้อที่ 9 จะได้รับโชคลาภอยู่เสมอ คนเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะมีฐานะอย่างไร แต่จะได้โชคลาภอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นโชคจากการเสี่ยงดวง ลาภลอยต่างๆ ที่หลายครั้งได้มาแบบไม่คาดคิด และผู้ใหญ่มักรักใคร่เมตตาเอ็นดู คอยช่วยเหลือยามตกต่ำ ข้อที่ 10 เป็นคนรักพวกพ้องมาก เพราะพญานาคจะรักพวกพ้องตนเองอย่างมาก ไปไหนไปด้วยกัน ชอบอยู่เป็นหมู่คณะ พอมาเกิดเป็นคนก็จะมีมิตรสหายมาก เป็นที่รักของเพื่อนๆเสมอ และตนเองก็มีน้ำใจให้กับพวกพ้องตนเอง เรียกว่ารักเพื่อนพ้องยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งเป็นสายพญานาคเหมือนกัน จะผูกพันกันเร็วมาก ท่านผู้ฟังคะ คนที่เคยเกิดเป็นพญานาคนั้น เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ก็คงเคยผ่านการเกิดในภพภูมิพญานาคกันมาแล้วทุกคน เพราะหากไม่เคยเป็นพญานาคมาก่อน จะไม่มีทางสนใจ หรือชอบเรื่องราวของพญานาคอย่างแน่นอนค่ะ เพราะพญานาคเป็นเทพจุติโอปาติกะ ทิพย์วิเศษชาติเดียวที่สามารถติดตามข้ามภพข้ามชาติ แรงกล้ามาก หากใครเคยเกิดในเชื้อชาติพญานาคมาก่อน แม้เพียงแค่ชาติเดียวก็ไม่แปลกที่จะเคยฝันเห็นพญานาค หรือมีความสนใจใฝ่รู้เรื่องของพญานาค และบางคนอาจจะเคยเกิดเป็นพญานาค ซ้ำๆชาติติดต่อกันมากกว่า7ชาติ บุคคลกลุ่มนี้จะมีความสัมพันธ์แนบแน่นเป็นกรณีพิเศษ เพราะชาวบาดาลเชื่อว่าเป็นเลือดบริสุทธิ์ จะต้องตามรักษาเผ่าพันธุ์ให้สืบไป พวกนี้จะมีสมาธิไว มีสัมผัสพิเศษมาแต่กำเนิด ส่วนคนที่เคยเกิดเป็นพญานาคเพียงแค่ผ่านๆเพื่อแค่ชดใช้กรรมแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ชาติหนึ่งชาติใดก็ตาม เป็นวัฏฏะสงสาร ก็จะมีความสัมพันธ์ที่เบาบางลงมาตามลำดับ แต่ในทางกลับกัน หากเคยเกิดมาเพียงแค่ชาติเดียว แต่สร้างกรรมใหญ่ ทำให้พญานาคในชาตินั้นโกรธแค้นสาปแช่ง กรรมนั้นก็จะคอยหลอกหลอน ติดตามมาทุกภพทุกชาติเช่นกัน เพราะชาวพญานาคเป็นเทพที่มีบุญมาก บำเพ็ญเพียรตบะบารมีแรงกล้า สัจจะวาจาเป็นที่หนึ่ง ในบรรดาเทพทุกชั้นสวรรค์ หากได้รักใครก็จะรักติดตามไปทุกชาติ หากได้เกลียดชังใครก็จะตามแค้นทุกชาติไปเช่นกัน เป็นอาถรรพ์ของชาวบาดาลที่มีกรรมแสนวิเศษพิสดาร ไม่ว่าจะอดีตชาติจะเคยเกิดมาในภพภูมิใด มีความหนาแน่นหรือบางเบากับองค์พญานาค พ่อปู่แม่ย่า องค์ใดๆในชาติไหนก็ตาม การที่มีหลายคนที่ฝันเห็นพญานาค หรือรักศรัทธา มีความผูกพันแปลกประหลาด เชื่อว่าทุกอย่างคือบุพกรรม หรือที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ต่อกันในอดีตชาติ เขาอาจจะเป็นปู่ย่าตายาย พี่น้องที่เป็นบรรพบุรุษของเราก็เป็นได้ หากใครที่มีความฝันจงทราบไว้ตรงนี้เลยว่า คุณคือพญานาคมาเกิดแน่นอน เพราะหากไม่ใช่พญานาคจะไม่มากล้ำกลาย บทความทุกบทเทวดามาสื่อบอก เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทราบว่า บทความมีมนต์นาคสื่อใจ ใครที่มีสิ่งต่างๆที่เป็นของพญานาค สมบัติพญานาค มีความฝัน ความรักความผูกพัน ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม ล้วนสัญญาเก่าๆ ของชาติเดิมที่ติดตามมารักษา มาบังคับกำกับให้เราต่อสัญญาเดิม ก็คือการบำเพ็ญเพียร ให้บุญเก่าไม่สลายหายไป ตกสู่อบาย ทาน ศีล ภาวนา พญานาคท่านจะบังคับ ทดสอบ ดัดภูมิจิตเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในที่สุด สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ